สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องอาย ทุกผู้ทุกคนครับลุงป้าเอาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้หลังจาก หายป่วยหายป่วยมาสัก หลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับ สองมื้อสามมื้อนี่แหละ เริ่มดีขึ้นแล้วหน้าตาเริ่มสดใสแล้วครับพี่น้อง ก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งตั๊กแตน เห็น เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายคนครับ ว่าโอ้ตั๊กแตนไปถึงใดแล้วธุรกิจว่าซั่น ก็ วันนี้ คลิปนี้พาเบิ่งพาเบิ่งโตมันหลังจากที่เอาไข่มาเพาะก่อนหน้านี้ก็ขายแต่ไข่ครับพี่น้องครับ ก็ พอมานี่จะได้เป็นรุ่น รุ่นที่เท่าใดเราบ่ฮู้แล้วพี่น้องหลายรุ่นแล้วล่ะนี่ได้ยินเสียงบ่ครับ นี่ เสียงร้องจิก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 นี่ครับ คือตั๊กแตน ช่วงเจ้าของเจ้าของบ่ค่อยสบายก็อดอดอาหาร บ่ บ่ค่อยได้กินอาหารเท่าใดครับเพราะว่า <laughs> บ่มีผู้ใดมาตัดให้ ก็ น่าจะอดอาหารไปประมาณมื้อ มื้อสองมื้อแหละพี่น้อง ก็ บ่าวชาติก็ พักรักษาตัวอยู่หลายมื้ออยู่ ก็ตกเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆพุ่นล่ะพี่น้อง ก็กว่าจะได้ฟื้นขึ้นมา ก็เอ้ามื้อนี้ก็หลังจากเลิกภารกิจงานประจำ ดึกดื่นเที่ยงคืนได้ก็คือเก่าครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องครับดึกดื่น เลิกงานมาก็เสร็จจากภารกิจดึกดึกดื่นดื่นมาก็ มา เตรียมเก็บขี้ตั๊กแตน แล้วก็ เตรียมอาหารให้ครับผม ก็คือเก่าครับ มืดคือเก่าดึกดื่นคือเก่า บ่บ่ค่อยมีเวลากลางเว็นเท่าใดครับ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเอ้านี่เลยตามไป โอ้ยรถคนงานแท้ๆนี่ครับพี่น้อง <laughs> รถคนงานแท้ๆครับผม นี่ บ่ว่าอิหยังล่ะครับแต่อิหยังเป็นอิหยังล่ะครับผม กินนอน หมุนรถกันเอ้าบ่ว่ากันล่ะครับวิถีชีวิตการทำมาหากินครับพี่น้อง
คนที่อายุราวๆสามสิบบวก
คุณ มืดบ่มืดเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บเลย พูดละครับ
การนำเพลงของ
มืดคักมืดแน่
ที่นำมาบรรเลง พี่น้องชาวเลาะได้ฟัง
มันก็เป็นวิถีชีวิตอีกครับ พี่น้องครับ เป็นวิถีชีวิตของคนเฮาที่ต้องดิ้นรนการทำมาหากินครับ
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับสาว ก็
เอาว่าเราเดี๋ยวมันจะดึกสิดื่นไป
คลื่นทะเล
เดี๋ยว
ขออนุญาตเว้นสักเพลง
พี่น้องเพิ่นก็จะเอ้ามื้อใดจะพาไปเบิ่ง
พี่น้องชาววัดรอได้ฟังเพลง
อันนั้นตั๊กแตนจักเทื่อพุ่นน่ะไปไปเลยครับพี่น้องครับ เชเวฟแอปปิ้งมาแล้วครับผมพี่น้องนี่ หลังจากอดอาหารหลายมื้อครับพี่น้อง ขึ้นโค้งกันเลยนะนี่พี่น้อง เตรียมเตรียมสิไข่อีกแล้วครับนี่ เตรียมสิไข่อีกแล้ว ยังไม่ได้จัดสถานที่ ไข่ให้เลยครับ นี่ นี่ที่ขึ้นขึ้นโค้งๆกันนี่ครับพี่น้อง นี่ เยอะอยู่ นี่ครับ นี่ มันจะหลบหลบอยู่ที่ละพี่น้องนี่ มันจะหลบหลบอยู่ในใบ กลางคืนอาจจะมองมองยากเนี่ยครับพี่น้อง มันจะมองไม่ค่อยเห็น ของจิ๊ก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 นี่ ตัวนี้ยังน้อยอยู่ อยู่นี่ก็น่าจะ เยอะเยอะอยู่พอสมควรนะพี่น้อง อืม ไฟหัวก็มี อืม คุณพี่น้องเห็นปะ นี่ครับตาสนร้อนกันอยู่เนี่ยครับพี่น้อง นี่เลยนี่แม่นทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่น้อง นี่ครับย่างกุยกายกุยกาย คือที่โค้งๆกันนี่คือเขาจะเตรียมไข่เลยพี่น้อง เดี๋ยวตัวต้องเตรียมทราย เตรียมทรายจัดการทรายเตรียมไว้ให้เขาไข่ นี่ครับที่เขาโค้งๆกันนี่โมเป็นอย่างนี้ที่ห้องห้องเขาห้องหาคู่กันครับ จิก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 นี่นี่ นี่ยังสี่เดี๋ยวก็ไข่เลยนะครับพี่น้องเขาโค้มกันแล้วนี่ ตัวผู้เยอะตัวนี้น้อยหรอกพี่น้องตัวแม่ตัวใหญ่นี่ยังสิ โค้มกันแล้วกับโบโดนแล้วครับ ต้องเตรียม เฝ้าเตรียมจัด ของไข่ไว้ให้เขาเลยคุณนะนี่ครับ โค้มกันเบิดมือเบิดคำแล้วพี่น้อง จักเอาแหงมาแต่ใส่ <laughs> อยู่ของคุณกับแมนครับพี่น้องครับอันนี้อีกกระชังหนึ่งมีอยู่ข้างๆนี่ข้างๆนี่ก็อีกกระชังหนึ่งครับพี่น้องอ่ะเราจะพาไปเบิ่งอีก กระชังหนึ่ง ที่มันอยู่ข้างๆตัวนี้ตัวนี้มันจะเตรียมที่ไข่ตัวนั้นกระชังคุณกำลังที่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เวฟมาแล้วครับพี่น้องนี่อีกกระชังหนึ่งครับเป็นกระชังที่น้อยๆอยู่นี่ครับผม นี่เลยน้อยๆ อันนี้ยังบ่โค้มกันนะครับ กระชังนี่ยัง นี่ กระชังนี้จะเป็นกระชังพึ่งกำลังสีใหญ่ครับพี่น้อง กำลังสีใหญ่ แต่ก็ต้องเตรียม อาหารกำลังเล็งเล็งอาหารอยู่ครับปีกกำลังออกครับพี่น้องนี่ ถ้าพูดถึงทั่วๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่อีกสักหน่อยถ้าขายตัวก็เริ่มจับได้แล้วครับผม นี่ คุณแล้วครับหมกอยู่ใน นี่นี่นี่เป็นอีกกระชังหนึ่งกระชังกระชังนี่ นี่ครับ คือจะปีกปีกกำลังออกปีกเขากำลังออก นี่ตัวนี้ก็กำลังเลี้ยงอาหารนะครับพี่น้องนี่ เลี้ยงอาหาร ยังสี่เลยนี่ เดี๋ยวใหญ่สักหน่อยพอปีกออกจุๆนี่ก็ เริ่มจับถ้าขายเป็นตัวครับ ถ้าถ้าจะปล่อยให้ไข่เลยก็ปล่อยเขาเลยเดี๋ยวปีกปีกยาวออกมาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะฮ้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กคือยังกระชังนู่นครับ พอเดี๋ยวกระชังนู่น ฮ้องก็คือเตรียมตัวแล้วครับหา แหล่งให้เขาไข่ครับพี่น้อง ครับ นี่อยู่ในอยู่ในกระชังเลยนะพี่น้อง เขามาอยู่ในกระชังเลย นี่ครับ โอ้ยเลิกงานดึกดื่นมาเฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้อง
ต่อไปขออนุญาตเล่นเพลงที่เป็น
นี่ แล้วความว่าอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ
เป็นเพลงแคน
เห็นเอฟ ซี ถามมาตลอด
เพลงนี้เป็นเพลงที่
เอ้า นี่ก็เป็นอีกคลิปเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ
แคนนะครับจาก
ก็ให้พี่ให้น้องพอได้เบิ่ง
พ่อ พ่อผมก็เป่าแคนเพลงนี้ให้ฟัง
ไฟเหลื่อมตา
โตขึ้นผมก็เลย จำฝังใจว่าผมต้อง
ก็เอฟ ซี เป็นถามมาหลายๆผู้หลายๆคนนี่แหละ
เล่นเพลงนี้ให้ได้ ก็เป็นเพลงที่
ถามมาเป็นจั่งใดกระชังตั๊กแตนเป็นจั่งใดเนี่ยนะ
คิดว่าน่าจะ ทำให้เสียงเพลงมีคุณค่ามากขึ้น
เอาก็ได้อัปเดต
ลองฟังดูครับ
แต่มันเป็นอัปเดตช่วงกลางคืนครับพี่น้องหลังจากเลิกภารกิจบริษัทมาแหละหาทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละครับพี่น้อง ก็ต้องมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นคลิปไปอาจจะบ่ค่อยเห็นคืออย่างตอนกลางเว็น แต่ตอนกลางเว็น อย่างใดมันก็มองได้ทั่วถึงอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เฮ็ดคลิปตอนกลางเว็นให้เบิ่งอีกครับ ตัวนี้คือ คือกระชังเนี่ยกระชังตรงเนี้ยเป็นกระชังที่กำลัง กำลังออกออกปีก คือเขายังบ่โค้มกันนะครับยังบ่โค้มกันก็ ก็ต้องเปลืองอาหารต้องหาแต่เป็นกระชังกระชังตัวตรงข้ามกันนี่เป็นกระชังที่เขาเตรียมเตรียมที่จะออกไข่อีกแล้วครับคือเขาโค้มกันแหละที่เขาฮ้องจิกจีจีครับผม เอา ก็คลิปบ่หลายนาทีครับเจ็ดนาทีแปดนาทีอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวชาติบ้านนาครับผมเดี๋ยวก็จะมีหยังให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆแหละครับ ก็ ช่วงนี้เพิ่งจะหายไข้หายป่วย หลังจากที่ได้ป่วยมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ก็สมบุกสมบันก็งานหลาย ก็ พี่น้องก็เป็นห่วงมาก็ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆคน ทุกผู้ทุกคนที่พี่น้องเป็นห่วง ถามทะลุถูกดิบมา ว่าเป็นจั่งใดนะไปเฮ็ดอีท่าใดถึง บ่สบายคักว่าซั่น ก็บ่เข้าใจคือกันครับบ่เข้าใจเจ้าของคือกันว่าอยู่ดีๆมันก็เป็นนะครับ พี่น้อง มันก็ บ่ได้รู้ตัวมาก่อนคือกันครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสบายดีทุกผู้ทุกคนที่รับชม คลิปของบ่าวชาติบ้านนาครับผม สวัสดีครับ